สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับก็ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป เช่าพระหลวงพ่อโตบางพลีกันนะครับรุ่นกู่แตกนะครับก็ มีลูกค้า ส่งพระมาให้นะครับแล้วก็ ดูกันแล้วแหละโอเคหมดทุกอย่าง นะครับราคาก็ตกลงกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาพี่เขานะครับ อยู่แถว พระราม 2อยู่แถวพระราม 2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ เช่าพระกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะครับแต่ว่าพี่เขานี่ก็ ขอแบบว่าไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ นี่ครับผม วันนี้นะครับที่มาเช่านะครับก็ตามนี้เลย นะครับก็จะมีกรุแตก รุ่น2หลังยันนะครับ เป็นหลังยันหมดเลยนะครับได้มาทั้งหมด5องค์ นะครับนี่ก็เป็น วันนะออกจากเข้มๆดำๆนะครับแล้วก็มีประกายทองนิดนึงนะครับคือเนื้อข้างในเนี่ยเป็นทอง นะครับข้างหลังนี่นะครับเป็นหลังยันพุทธนะครับหรือเราจะเรียกว่าเป็นแบบวันนะแบบผสมก็ได้นะครับ นี่ครับผมตะไบข้างชัดเจน นะครับ นี้อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ <coughs> อันนี้ก็ดำๆเข้มๆเหมือนกันนะครับเลี่ยมมาพร้อมใช้นะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะคล้ายๆองค์แรก นะดำเข้มๆแล้วครับแล้วก็ออกจากประกายทองนิดนึงนะครับ นี่ครับอันนี้ทีเด็ดนะครับ <coughs> แบบลงกรุนะครับก็คือมีคราบกรุนะครับ วันนะดำนะครับแล้วก็มีคราบกรุมีลาขาวมีเม็ดทรายเม็ดอิฐแดง นะครับ ให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับองค์นี้ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ข้างหลังนี่ขึ้นเป็นลาขาวนะครับเป็นจุดๆเลยนะครับสวยงามมากเอกลักษณ์ของหลวงพ่อโตที่ลงกุนะครับนี่นะครับ จมูกต้องโตๆนะครับตาต้องลึกๆนะครับ นี่นะครับอันนี้นะครับอันนี้พิเศษหน่อยนะครับ อันนี้พิเศษหน่อยนะครับก็มีคราบกุเหมือนกันนะครับมีลาขาวเม็ดอิฐแดงมีคราบกุนะครับ แต่องค์นี้ นะครับองค์นี้เนี่ย เหมือนกับว่าฝั่งซ้ายขององค์พระเนี่ยเขาไม่ได้ตะไบข้างมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเนื้อปิ้นอยู่ข้างๆนี่นะครับเห็นไหมครับ คือทุกทีอ่ะ พระหลวงพ่อโตกูแต่เขาจะตะไบข้างมานะครับ แต่องค์นี้เนี่ย เขาไม่ได้ตะไบฝั่งนี้มานะครับก็เป็นองค์ที่พิเศษองค์หนึ่งนะครับ และพระองค์นี้ได้หนาได้ล่ำด้วยนะครับเนี่ยครับดูด้านข้างนี้นะครับ หนาๆเลยนะครับนี่นะครับหนาปึกเลยนะครับ ดูใต้ฐานนี้นะครับ นี่หนาปึกเลยนะครับนี่อันนี้ บัวน้อย นะครับหรือพิมพ์ฉายแสงปี17นะครับ หลังเรียบหายากนะครับรุ่นนี้ที่เป็นหลังเรียบส่วนใหญ่จะเป็น ยันพุทธนะครับ นี่ครับอันนี้หายาก ว่ายากแล้วนะครับหาสวยๆนี่ยิ่งยากนะครับ พระประจำวันหลวงพ่อโตบางพลีปี17นะครับวันพฤหัสบดีลงยาสีส้มนะครับ กระไหล่เดิมๆเต็มๆเลยนะครับดูด้านหลังนะครับนี่ครับ กระไหล่เต็มๆเลยนะครับสวยมากไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะครับ ด้านหน้านี่ลงยาสีส้มนะครับสีนี้หายาก นะครับก็อาจจะมีคราบดำๆตามสภาพกาลเวลานะครับแต่ถือว่าสมบูรณ์มาก 100% เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับผม ได้มา2เหรียญนะครับ เหรียญ3พี่น้องนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในออกปี 23บล็อกหน้าใหญ่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกหน้าใหญ่นะครับ รุ่นนี้จะมี2บล็อก คือบล็อกหน้าเล็กกับหน้าใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่คนนิยมนะครับ นี่สภาพสวยๆห่วงเดิมๆเลยนะครับ ทองแดงรมดำ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ใครมีหลวงพ่อโตวัดบางพลีอยากจะออกนะครับ อยากจะขายก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ตรง ช่องทางที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ Facebook วันชาติ ศรัทธา บารมีหลวงพ่อโตนะครับ หรือว่าจะเป็น LINE ก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ